อ๋อขนมปังสดใหม่ในเวลาทำขนมปังปิ้งกันโอ้ไม่นะไฟไหม้อะให้ตายเถอะมันไหม้หมดเลย เสียงร้องมาจากไหนกันแวมไพร์ต้องนอนตอนกลางวันนะ ใช่เสียงร้องทำให้คนตายตื่นจากหลุม ใครร้องไห้อะ โตโต้จะมาช่วยแล้ว เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ให้ช่วยไหม มีค้างคาวมาด้วย แวมไพร์มาช่วยแล้ว หนูเหวอะได้เวลาจัด challenge ทำอาหารแล้ว งั้นก็ทำคัพเค้กให้หน่อยนะคะ จะพยายาม ได้เลย โอ้ฉันชอบทำอาหารเธอมาถูกที่แล้วก่อนอื่นเอาแป้งมา เชียว โอ้โทษที ขอโทษนะมิสเตอร์แวมไพร์อย่าเพิ่งกินฉันล่ะ ต่อไปก็เป็นเวลาของอุปกรณ์เจ๋งๆที่ฉันมีดูนี่สิ ต่อไปเทนม แล้วอย่าทำให้หกนะ ดูนี่สิมันได้ผล จากนั้นก็มาตอกไข่กัน อยากดูมายากลไหมล่ะ เอ้ย ฉันทำไข่แตกฟองหนึ่งอะ เต็มหน้าผากเลย โอ้เธอชอบเหรออยากเห็นอะไรสุกๆไหมล่ะ ดูนี่นะ บ้งและไข่ที่สองก็แตก จากนั้นก็มาปั่นให้เข้ากันโดยที่ตี และพร้อมแล้ว ว้าวมันเหนียวเหมือนสไลม์เลย เจ๋งจัง โอ้โอ้ตลกจังเลย มันเข้ากันนายนะโอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจอะ เอาล่ะมาดูกันฉันจะเริ่มจากด้วยน้ำสตรอเบอรี่ เป็นเรื่องดีที่แวมไพร์ทุกคนมีกรงเล็บแบบนี้มันช่วยได้เยอะเลยใน challenge และฉันจะทำมัฟฟินรสสตรอเบอรี่ แป้งพร้อมแล้วต่อไปต้องเทใส่แม่พิมพ์ สีแดงสดสวยจัง ให้กินดิบๆยังได้เลย เอาล่ะ ต่อไปก็เอาเข้าเตาแล้วก็รอ ใช่ตั้งเวลาให้ถูกต้อง เอ๊ะซอมบี้เดี๋ยวนี้สิฉันจะหักนิ้วให้ดูนะ อ๊บ ล้อเล่นมันอยู่ที่เดิม ดูนี่นะแบบนี้ฉันก็ทำได้ แม่จ๋าน่ากลัว โอ้ผิดพลาดนิดหน่อยมือเข้าที่แล้ว น่ากลัวไม่ต้องห่วงฉันแค่นอนอยู่ สวัสดีคนสวยอยากกินขนมไหม โอ้ลดน้ำหนักอยู่เหรอ งั้นก็ได้ฉันกินเอง โอ้ฉันง่วงนอนจังเลย อะไรอะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว นอนหลับฝันดีนะ ฉันจะทำให้เธออบอุ่นขึ้น เหมือนอยู่ในใต้ดินเลย น่ากลัวจังเลย นี่ โอ้ใช่แล้วลุกขึ้น เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้ตายเถอะลืมเรื่องเค้กไปเลยบอกว่าจะไม่ไหม้นะ โอ้ใช่กลิ่นหอมมาก ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันได้คัพเค้กที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราต้องใส่ครีม ใช่แล้วจะขาดการตกแต่งได้ยังไงล่ะ มันจะเป็นค้างคาว แทนแทน เจ๋งอะบราโวมิสเตอร์แดรคูล่าเก่งมากไม่เหมือนซอมบี้เลยเอ้ยไม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้แล้ว ฉันต้องการ เออไม่ก็ได้งั้นซอมบี้เอามาร์ชเมลโล่ให้หน่อยได้ไหม แทนแทน ตอนนี้แป้งก็พร้อมแล้วเหลือแค่ต้องเทครีม ใช้สีแดงก็สีเหลืองเป็นสีโปรดของฉัน ในเมื่อทุกคนทำคัพเค้กในสไตล์ของตัวเองจะทำเป็นตัวตลกจิ๋ว ดูนี่สิมันสวยแค่ไหนถือลูกโป่งไว้นะแล้วบินไปหาอินิดเลย โอ้ว้าวทุกคนตั้งใจมาก อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันสุดยอด เอาล่ะงั้นมาเริ่มจากตัวตลกกันมันทั้งสดใสและก็น่ารัก โอ้โหไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นนะแต่มันยังอร่อยสุดๆ โอ้ดีใจที่ชอบนะ เอาแล้วนี่คืออะไรอะ มันดูเหมือนหลุมศพเลย
What?
ฝันร้ายชัดๆน่ากลัว
No! Okay.
โอ้ให้ตายเถอะ โอ้ว้าวคัพเค้กชิ้นใหญ่มากอะ มันคือค้างคาวงั้นเหรอกินได้หรือเปล่าเนี่ย ใช่อร่อยจัง สุดยอดไปเลย ต้องอย่างนี้สิมันเจ๋งจริงๆเอาล่ะผู้ชนะก็คือ แวมไพร์ โอ้เย่ งั้นก็ยินดีด้วยนะ ฮ่าฮ่าให้ตาย ซอมบี้เดี๋ยวนี้สิ ฮะจมูกนายทำแซนด์วิชให้หน่อยนะคะ โอ้เย่โอ้ฉันเข้าใจแล้ว ง่ายมาก เลือกได้ดีก่อนอื่นเราต้องการขนมปังปิ้ง อะไรกันเนี่ยเขาเก่งจังเลยอะ จากนั้นก็เพิ่มชีสแล้วก็แฮมเยอะๆจะสร้างหอคอยสุดเจ๋ง เพื่อให้มันสวยขึ้นก็ตัดขอบออกแล้วก็มาราดด้วยมายองเนส เป็นไงล่ะมันน่ากินมากไหลลงมาเหมือนกับเลือดสดๆเลย และเราต้องไม่ลืมมันฝรั่งทอดรสเผ็ดด้วยนะ นี่มันต้องสุดยอดแน่ เอ้ยโอ้อะ พอแล้วต่อไปก็มาคลุกแซนด์วิชในเกล็ดขนมปังกันเราแค่ต้องเทมันลงไป แล้วก็ไปทอดในน้ำมันเดือดๆ ใช่แล้วแค่นี้ก็น้ำลายไหล โอ้ขอบคุณนะโอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ากินฉันนะมาทำอาหารกันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องขูดชีสลงไป และจากนั้นก็มาละลายกันเลย ระวังนะจะมีไฟแล้ว พระเจ้า สวยจังเลย อ่ะฮะต่อไปก็เป็นผีเสื้อ นี่มันน่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็กินได้ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ตัวตลกหัวของเธอแล้วเป็นไฟอะ กินอะไรอะ หัวฉันเป็นไฟช่วยด้วย ใจเย็นๆเราจะช่วยเธอเอง โอ้ผมที่สวยงามของฉัน มันพังหมดแล้วฝันร้ายชัดๆมันเข้ากับเธอ ใช่แล้วตัวตลกทำให้เราขำได้สักทีแต่ขนมปังของฉันก็พร้อมแล้วกินให้อร่อย ใช่ ไม่อะเดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บนึง มาดูกันว่าขนมปังอยู่ตรงไหน เจอแล้ว และนี่อาหารแมว ฉันชอบกินมันสุดๆใส่ลงไปด้วย จากนั้นก็เปลือกกล้วยและน้ำลายของฉัน เจ๋งอะตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย
Let's go!
ฉันหิวจังเลยตอนนี้แล้วทำไมถึงไม่กินเหม็นๆนะ ฝันร้ายชัดๆฉันจะอ้วกแล้ว ส่วนผีเสื้ออันนี้สิน่ารักจังเลย โอ้โห ชีสยืดสุดๆมันต้องอร่อยแน่ๆ ใช่แล้ว เย้ เอาล่ะมาดูกัน โอ้ใหญ่มากต้องอย่างนี้สิแบบนี้กินได้แน่นอน กรอบด้วย แต่มีบางอย่างแปลกๆอะ ฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรโอ้ไม่นะเผ็ดจังเลย ไม่นะทำอะไรกันอยู่เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอย่าขยับตัวตลกมีปืน โอ้ย ขอบคุณนะตัวตลก ฉันเผาทุกอย่างหมดแล้วกินไม่ได้เลย นี่มันเป็นเพราะแวมไพร์ เอ๊ะเรามีภารกิจใหม่แล้ว หนูอยากกินพาสต้า สุดยอด เส้นธรรมดามันน่าเบื่อสีดำดีกว่า ใส่ลงไปในหม้อ โอ้น่าสนใจจังเลย โอ้ช่างเถอะฉันมีหมากฝรั่งด้วย นี่มันสุดยอดมากมาดูกัน ขั้นตอนสำคัญคือต้องเป่ามัน แล้วเราจะทำสิ่งที่เราต้องการได้ แล้วมันก็จะเป็น สุนัข พร้อมแล้ว ห้องโอ้ยพอได้แล้ว อย่ายุ่งกับฉัน ตาลุงคนนี้ขี้โมโหจังเลย ฮ่า โอ้ไอเดีย ใช่แล้วเพื่อน ขอบคุณมากนะ ดีใจที่ได้ช่วยนะ ซอมบี้ต้องการน้ำแล้วก็ต้มเส้น ใส่ลงไป เก่งมากซอมบี้ แล้วนายล่ะผีหลุดเลือด ฉันต้องการจานแล้วก็มะเขือเทศบด ใส่ลงไปในจาน และจากนั้นก็วางเส้นสีดำลงไป และเพิ่มเนื้อสับลงไปด้วย ตอนนี้เหลือแค่ต้องจัดจานด้วยใยแมงมุม เดี๋ยวเข้าเพื่อนๆทำงานหน่อย ลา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  แม่จ๋าสัตว์ประหลาด เอาไปเลย ใจเย็นๆเธอรบกวนฉันนะ
Okay.
เอองั้นเอาขนมไหม อย่ามายุ่งกับซอมบี้ ออกไปเลย เออก็ได้ไม่ยุ่งแล้ว ตอนนี้ฉันจะทำหมากฝรั่งอันใหญ่ และนี่ก็เป็นไอเดีย รีดมันด้วยไม้นวดแป้ง พร้อมแล้ว จากนั้นก็ตัดออกเป็นเส้นๆด้วยเครื่องนี้ ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน และจากนั้นเราก็เพิ่มซอสด้วยนูเทลล่า เจ๋งจัง ฉันนี่เก่งจริงๆ และโรย sprinkle นิดหน่อย เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ฉันนี่เก่งจริงๆ เออ แล้วนี่กินอะไรกันเนี่ย ไฟไหม้ โอ้ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เออ ซอมบี้ทำไฟไหม้ขอบคุณนะ เหลือแค่ใส่จาน และชิวโอ้ ให้ตายนะมู เอ๊ะอีกนานไหมเนี่ย หนูหิวแล้ว กินให้อร่อยนะ โอ้แมงมุมน่ากลัว หนูไม่กินมันแน่ๆ เอามันออกไปเลย โอ้ และหนูจะลองเส้นสีชมพูจานนี้ มันดูน่ากินมาก โอ้ว้าว มันคือหมากฝรั่ง สุดยอดไปเลย ดีใจที่ชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะ น้ำมูกงั้นเหรออย่าบอกนะ นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆ โอ้โทษที เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือตัวตลก ไม่อยากจะเชื่อ ฉันดีใจมาก ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บ๊ายบายทุกคน